สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับเกดกวงเส็งนะคะ ออกง่ายได้ชัวร์ค่ะ และในวันนี้คลิปนี้นะคะ พี่ๆค่ะใครที่กำลังมองหารถเก๋งนะคะ ผ่อนสักประมาณ 3,000 กว่าบาท 4,000 ต้นๆเนี่ยลูกค้าลองดูคันนี้ของเกดได้เลย เป็นรถ TOYOTA VIOS ค่ะ คันนี้มาในรุ่นของตัว Gen 2 แล้วเรียบร้อยนะคะ เป็นตัวเกียร์ออโต้เบนซินล้วนๆเลยค่ะ ไม่เคยติดตั้งแก๊ส ไม่เคยดมแก๊สมาก่อน วันนี้มีราคาโปรโมชั่นมาให้ด้วยค่ะ จากราคาหน้าป้าย 188,000 บาททุกวันนี้ EP นี้มีส่วนลดโปรโมชั่นให้ 30,000 บาทค่ะ ลดแล้วนะคะเหลือแค่ 158,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ เอกสารชัดเจนเครดิตดีนะคะ ฟรีดาวน์กันก็ได้นะคะ ไม่ต้องใช้เงินออกรถ พี่ๆท่านใดนะคะ สนใจเจ้า VIOS Gen 2 ของเกดนะ สามารถสอบถามในเกดที่หน้าโปรไฟล์ได้ หรือยกหูสายตรงมาหาเกดค่ะ ที่ 063-506-4777 ค่ะ ทาง Line แอด Official นะคะ จะเป็น @KS1234 อย่าลืมแอดหน้าก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ มาลูกค้าค่ะ เดี๋ยวเรามาชมพร้อมๆกันเลยดีกว่าสำหรับเจ้าตัว Vios คันนี้นะ คันนี้ได้รุ่นโฉมนะคะ ปี 2011-2012 ค่ะ ตัวเกียร์ออโต้เบนซินล้วนเลย ไม่เคยติดตั้งแก๊สใดๆนะคะ ไฟด้านหน้าไม่มีรอยแตกรอยร้าวคราบเหลืองฝังลึกใดๆค่ะ ในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะคะ ทีมช่างของเกดเนี่ยมีการตรวจเช็คให้แล้วนะคะ เรียบร้อยคันนี้คือพร้อมใช้งานมากๆ เครื่องยนต์ลูกค้าค่ะไม่มีคราบไหลเยิ้มของตัวของเหลวนะคะ ระบบเกียร์ระบบเบรกต่างๆ ก็ตรวจเช็คแล้วเรียบร้อยเช่นเดียวกัน เครื่องยนต์เป็นตัวเครื่องยนต์ขนาด 1.5 ลิตรค่ะ ใช้เชื้อเพลิงนะคะ เป็นตัวเบนซินล้วนๆเลยค่ะ ไม่เคยติดตั้งแก๊สไม่เคยดมแก๊สมาก่อน แก้มซ้ายแก้มขวาคานด้านหน้าไม่มีการเกิดอุบัติเหตุนะคะ ฝากระโปรงเป็นฝากระโปรงเดิมจากโรงงานค่ะ รอยต่อโตโยต้าทุกอย่างชัดเจนเดิมๆจากโรงงานนะ ในส่วนของตัวด้านข้างของตัวรถยนต์นะคะ ไม่มีรอยบุบรอยกระแทกรอยเฉี่ยวรอยชนใดๆค่ะ เบื้องต้นเนี่ยรถปี 2011 เนาะถือว่าแบบร่องรอยการใช้งานน้อยมากๆ และคันนี้นะคะมีการลงล้อแม็กมาให้ด้วย ใครไม่ชอบแม็กลายนี้นะคะ เกดมีแม็กเดิมโรงงานมาสับเปลี่ยนให้ค่ะ เป็นตัวล้อแม็กที่มาพร้อมกับตัวซีรีส์ยางที่เป็น 195/55R15 ค่ะ แม็กสีวงสีเส้นไม่คดไม่ดุ้งใดๆนะคะสำหรับตัวภายในกันบ้าง คันนี้นะคะพี่ๆขาภายในจะตกแต่งเป็นตัวโทนสีดำได้เป็นตัวเบาะผ้าเดิมจากโรงงาน แผงข้างประตูต่างๆนะคะ ก็เป็นตัวโทนสีดำเช่นเดียวกันนะคะ โครงสร้างรถยนต์เดิมๆหมดเลย พวกหัวน็อตต่างๆนะคะ ไม่มีการสาดสีการพ่นซีลการพ่นซอกใดๆค่ะ สติกเกอร์เพจนะคะ ไม่มีรองสีใดๆพ่นทับค่ะพี่ๆค่ะไล่ขึ้นไปด้านบนในส่วนของตัวยางขอบประตูหรือว่ารอยเม็ดอาร์ตนะคะ ทุกอย่างชัดเจนเดิมจากโรงงาน ไม่มีการตอกใหม่ทำใหม่นะคะ แล้วก็น็อตด้านข้างประตูต่างๆ ไม่มีการไข ไม่มีการเกิดอุบัติเหตุแน่นอน 100%นะของเกตระบุในสัญญาซื้อขายกันอย่างชัดเจนเลยค่ะ มาเรามาต่อในส่วนของตัวภายในนะคะคันนี้ภายในจะตกแต่งเป็นตัวโทนสีดำตรงนี้จะตกแต่งเป็นตัวโทนสีแบบบอลเนาะคาดกันให้มันมีแบบมิติเพิ่มขึ้นนะคะ เครื่องเล่นได้ไปเจอเครื่องเล่นบล็อกเดิมจากโรงงาน เกียร์เป็นเกียร์ระบบออโต้ดีไซน์เป็นตัวขั้นบันไดนะคะพวงมาลัยทรง3ก้านแบบนี้เลยนะคะ ราคาวันนี้ลูกค้าขายจากราคาหน้าป้าย 188,000 บาทอย่างที่เกดแจ้งมีส่วนลดโปรโมชั่นให้ 30,000 บาท ลดแล้วเหลือแค่ 158,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ เอกสารชัดเจนเครดิตดีนะคะ ฟรีดาวน์กันได้ไม่ต้องใช้เงินออกรถ พี่ๆท่านใดนะคะ สนใจนะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดที่หน้าโปรไฟล์ได้ หรือยกหูสายตรงมาหาเกตนะคะ ที่ 063-506-4777 ค่ะ ทาง Line แอด Official จะเป็น @KS1234 อย่าลืมแอดหน้าก็ได้เช่นเดียวกันค่ะเอาลูกค้าเดี๋ยวเราไปต่อใน2ตัวด้านหลังกันบ้าง ด้านหลังของตัวรถนะคะคันนี้นะคะพี่ๆขามาในส่วนของตัวไฟท้าย 3 ขีดที่เป็นตัวโฉมของตัวรุ่นใหม่ในเชลแล้วเรียบร้อยค่ะ เปิดด้านท้ายไปพี่ๆกว้างมากเลยนะ ตัว Gen 2เนี่ยมีพื้นที่เก็บของเก็บสัมภาระเยอะแยะเลยค่ะ ด้านหลังด้านท้ายนะคะ ในส่วนตัวโครงสร้างรถยนต์นะคะ พวกรอยเป็นอาร์ตต่างๆ หรือว่าหัวน็อตท้ายต่างๆ ก็คืออยู่ในสภาพเดิมๆแบบนี้ค่ะ ร่องรอยการใช้งานน้อยมากลูกค้าเอาจริง เป็นรถปี 2011.12 นะคะ ที่ร่องรอยการใช้งานน้อยถือว่าไม่ช้ำไม่โทรมกันค่ะ สติกเกอร์เพจต่างๆนะคะ ไม่มีละอองสีใดๆพ่นทับค่ะไล่ขึ้นไปด้านบนนะคะยางขอบประตูหรือว่ารอยเป็นอาร์ตนะคะ ทุกอย่างชัดเจนเดิมๆจากโรงงานค่ะ ซีลซอกซ้ายขวาไม่มีการสาดสีใดๆนะคะพี่ๆขาและคันนี้เขาจะมาพร้อมกับตัวระบบไฟฟ้าแบบรอบคันกระจกปรับไฟฟ้าหมดเลยนะคะ4บานประตูฝั่งคนขับเป็นแบบออโต้ค่ะ มาพร้อมระบบเซ็นทรัลล็อกค่ะ ในส่วนของตัวกระจกทุกบานประตูทุกบานหน้าต่างเลยนะคะพี่ๆขาเป็นตัวกระจกเดิมๆนะจากโรงงานโตโยต้าทั้งหมดค่ะ วันนี้ใครสนใจ Vios Gen 2 ส่วนลด 30,000 บาทนะคะพี่ๆขาสามารถสอบถามได้เกตที่หน้าโปรไฟล์ได้ หรือยกหูสายตรงมาหาเกตค่ะที่ 063-506-4777 ค่ะ ทาง LINE แอด Official นะคะ จะเป็น SIKS1234 อย่าลืมแอดนาก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ และก่อนจากกันในคลิปรีวิวนี้นะคะ พี่ๆคะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เกดด้วยค่ะ จะได้เป็นกำลังใจนะคะ ให้เกดและก็ทีมงานกวงเส็งค่ะ และสำหรับคลิปวิดีโอนี้เกดขอตัวลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ